ประวัติความเป็นมา สถานีตำรวจภูธรเหมืองจี้จังหวัดลำพูน ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยใช้งบประมาณของทางราชการ ซึ่งได้รับบริจาคที่ดินจากนางสมจี้รัตน์ ราษฎรบ้านป่าตองหลวง จำนวนเนื้อที่ หนึ่งไร่หนึ่งงาน สิบเก้า ตารางวา ต่อมาเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ กระทรวงมหาดไทยได้มีการประกาศยกระดับฐานะให้สถานีตำรวจภูธรเหมืองจี้มีอำนาจการสอบสวนคดีอาญาเป็นต้นมา และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตำรวจภูธรภาค ห้า ได้มีคำสั่งให้สถานีตำรวจภูธรเหมืองจี้ ปรับเปลี่ยนจากตำแหน่งสารวัตรหัวหน้าสถานี เป็นรองผู้กำกับการหัวหน้าสถานี และได้เพิ่มตำแหน่งสารวัตรป้องกันปราบปรามอีกหนึ่งตำแหน่ง ตั้งแต่วันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่งให้ยกเลิกตำแหน่งรองผู้กำกับการหัวหน้าสถานีมาเป็นสารวัตรใหญ่ พร้อมเพิ่มตำแหน่งสารวัตรจำนวนสองตำแหน่ง ได้แก่สารวัตรสืบสวนหนึ่งตำแหน่ง สารวัตรสืบสวนปราบปรามอีกหนึ่งตำแหน่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่งให้ยกเลิกตำแหน่งสารวัตรสืบสวนปราบปรามออกไป ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับจัดสรรงบประมาณให้ดำเนินการก่อสร้างอาคารที่ทำการสถานีตำรวจภูธรเหมืองจี้แห่งใหม่ขึ้น โดยใช้ที่ดินของราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียน ลพ สองสามสี่ บางส่วน ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยยี่สิบหก หมู่ที่ สิบสอง ตำบลเหมืองจี้ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน เหนือที่จำนวน สอง ไร่ สอง งาน สามสิบแปดจุดหกศูนย์ ตารางวา พร้อมทั้งได้อนุมัติงบประมาณให้ก่อสร้างบ้านพักข้าราชการตำรวจขึ้นอีก จำนวน หนึ่ง หลัง สอง ชั้น สิบ คูหา โดยใช้ที่ดินของราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียน ลพ สองสามสี่ บางส่วน สภาพพื้นที่และภูมิประเทศ พื้นที่รับผิดชอบ สถานีตำรวจภูธรเหมืองจี้ ตั้งอยู่ห่างจากตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร รับผิดชอบพื้นที่ สี่ ตำบล สี่สิบเก้า หมู่บ้าน เก้าพันเก้าสิบห้า หลังคาเรือน ประกอบด้วยตำบลเหมืองจี้ สิบสี่ หมู่บ้าน ตำบลบ้านแป้น เก้า หมู่บ้าน ตำบลหนองหนาม แปด หมู่บ้าน ตำบลป่าสัก สิบแปด หมู่บ้าน จำนวนประชากรทั้งสิ้น สามหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ คน แยกเป็นชาย หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด คน หญิง หนึ่งหมื่ หมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบสาม คน เฉลี่ยข้าราชการตำรวจหนึ่งนาย รับผิดชอบต่อประชากรจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบสอง คน เส้นทางคมนาคมเข้าไปในตัวเมืองลำพูนมีสองเส้นทางได้แก่ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งร้อยสิบหก สายอ้อมเมืองป่าซาง ทางหลวงจังหวัดหมายเลข หนึ่งศูนย์สามสาม สายแม่ทาท่าจักร เส้นทางคมนาคมไปอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนมีหนึ่งเส้นทาง เส้นทางคมนาคมไปอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน มีหนึ่งเส้นทาง สายงานการบังคับบัญชา สถานภาพกำลังพล ชั้นสัญญาบัตร อัตราอนุญาต สิบ อัตรา ปัจจุบันมี เก้า อัตรา ว่าง หนึ่ง อัตรา ชั้นประทวน อัตราอนุญาต หกสิบเอ็ด อัตรา ปัจจุบัน ห้าสิบสอง อัตรา ว่าง เก้า อัตรา รวมอัตราอนุญาต เจ็ดสิบเอ็ด อัตรา ปัจจุบันมี หกสิบเอ็ด อัตรา คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดเก้าหนึ่ง การจัดระบบสายตรวจ ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้มีนโยบายในการพัฒนา และปรับปรุงการจัดระบบสายตรวจทุกประเภท ให้มีรูปแบบการปฏิบัติที่ชัดเจน เป็นระบบเดียวกัน ตามหนังสือสั่งการของตรที่ สองศูนย์ศูนย์ ทับ สองห้าสี่ศูนย์ ลงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบ สถานีตำรวจภูธรเหมืองจี้ จึงได้ดำเนินการจัดระบบสายตรวจ ออกตรวจปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นรูปธรรม และเกิดประสิทธิภาพในการป้องกันปราบปรามดังนี้ สายตรวจประจำตำบล มีพื้นที่รับผิดชอบ สี่ ตำบล สี่สิบเก้า หมู่บ้าน โดยได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจสายงานป้องกันปราบปราม ทำหน้าที่สายตรวจประจำตำบลต่างๆ ดังนี้ สายตรวจประจำตำบลเหมืองจี้ ตู้ยามป่าห้า มีกำลังปฏิบัติวันละ สาม นาย ประจำที่พักสายตรวจ หนึ่ง นาย ออกตรวจพื้นที่ในเขตรับผิดชอบ สอง นาย รับผิดชอบพื้นตำบลเหมืองจี้จำนวน สิบสี่ หมู่บ้าน สายตรวจประจำตำบลบ้านแป้น หนองหนาม ตู้ยามบ้านแป้น มีกำลังปฏิบัติวันละ สาม นาย ประจำที่พักสายตรวจ หนึ่ง นาย ออกตรวจพื้นที่ในเขตรับผิดชอบ สอง นาย รับผิดชอบพื้นที่ตำบลบ้านแป้น และตำบลหนองหนาม จำนวน สิบสาม หมู่บ้าน สายตรวจประจำตำบลป่าสัก ตู้ยามดอยติ มีกำลังปฏิบัติวันละ เจ็ด นาย ประจำที่พักสายตรวจ หนึ่ง นาย ออกตรวจพื้นที่ในเขตรับผิดชอบ สอง นาย รับผิดชอบพื้นที่ตำบลป่าสัก อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน จำนวน สิบแปด หมู่บ้าน สายตรวจประจำตำบลบ้านแป้น ตู้ยามท่าเชียงทอง มีกำลังปฏิบัติวันละ สอง นาย ประจำที่พักสายตรวจ หนึ่ง นาย ออกตรวจพื้นที่ในเขตรับผิดชอบ หนึ่ง นาย พร้อมอพปร หนึ่ง นาย รับผิดชอบพื้นที่ตำบลบ้านแป้น อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน จำนวน สี่ หมู่บ้าน กตตร คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานระดับสถานีตำรวจ คณะกตตรสภ.เหมืองจี้ ประกอบด้วยสารวัตรใหญ่หัวหน้าสถานี ตัวแทนราชการตำรวจรวมจำนวน แปด นาย และประกอบด้วยประชาชนทั่วไป เพื่อนำความคิดเห็นและปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ ให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน เป็นกรรมการในคณะกตตรจำนวน สิบห้า คน สถานภาพการเกิดอาชญากรรมในพื้นที่รับผิดชอบ กรณีเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้ทำการตรวจยึดรถจักรยานยนต์จำนวน สี่สิบหก คัน และวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้นำหมายค้นไปทำการตรวจค้นที่ร้านนึกตุ๊กตาเลสซิ่ง ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง หมู่ สอง ตำบลป่าสัก อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นของนายวีรชัด จันบุญเรือง อายุ สี่สิบสาม ปี บ้านเลขที่ หกสิบหก หมู่ เจ็ด ตำบลท่ากว้าง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ไว้ทำการตรวจสอบนั้น ผลการตรวจสอบ รถจักรยานยนต์ถูกโจรกรรมมาจากท้องที่ สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ จำนวน สี่ คัน สถานีตำรวจภูธรช้างเผือก จำนวน สาม คัน สถานีตำรวจภูธรสันทราย จำนวน สาม คัน สถานีตำรวจภูธรภูพิง จำนวน หนึ่ง คัน สถานีตำรวจภูธรแม่ปิง จำนวน หนึ่ง คัน สถานีตำรวจภูธรสารภี จำนวน หนึ่ง คัน สถานีตำรวจภูธรสันป่าตอง จำนวน หนึ่ง คัน รวมรถที่คืนไปดำเนินคดีกับสถานีตำรวจภูธรต่างๆ รวม สิบสี่ คัน การดำเนินคดีในความผิดลักทรัพย์ หรือรับของโจรนั้น ท้องที่เกิดเหตุรับผิดชอบดำเนินคดีทั้งหมด ส่วนรถจักรยานยนต์ที่เหลือได้ยึดตรวจสอบจำนวน สามสิบสอง คัน คืนเจ้าของรถจำนวน ยี่สิบหก คัน คงเหลือ สิบสอง คัน ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่เกิดขึ้นมีไม่มากนัก เมื่อเปรียบเทียบกับสถิติที่เกิดในแต่ละปี สาเหตุอันสืบเนื่องมาจากสภาพสภาวะทางเศรษฐกิจ และปัญหาสังคมในปัจจุบัน ประกอบกับความเคยชินของชาวบ้าน ที่ไม่มีการระวังป้องกันทรัพย์สินของตนเอง ซึ่งทางสถานีตำรวจภูธรตำบลเหมืองจี้ได้ให้สายตรวจ และชุดมวลชนสัมพันธ์ของสถานี ออกประชาสัมพันธ์เตือนประชาชนในพื้นที่มาโดยตลอด พร้อมทั้งได้ติดตู้แดงเพื่อให้สายตรวจออกตรวจตราป้องกันอาชญากรรม คดีความผิดตามพรบยาเสพติด สภาพปัญหาการแพร่ระบาดยาเสพติดในพื้นที่ ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการกระทำผิดข้อหาเสพ ครอบครอง และจำหน่ายที่เป็นผู้ค้ารายย่อย การแพร่ระบาดในลักษณะการลักลอบลำเลียงผ่านอีกทางหนึ่ง โดยภาพรวมแล้วยังไม่รุนแรงนัก สถานีตำรวจภูธรเหมืองจี้ จึงได้จัดทำข้อมูล ผู้ที่มีพฤติการค้ายาเสพติดรายใหญ่ รายย่อย รายกลาง และผู้เสพ จากนั้นได้ดำเนินการกวาดล้างและจับกุมอย่างต่อเนื่องเสมอมา โดยเน้นการตรวจค้นบ้านเป้าหมาย และการตั้งจุดตรวจตามห้วงเวลาที่เหมาะสม ตามแผนของหน่วยเหนือที่ได้สั่งการ ส่วนปัญหาการแพร่ระบาดในสถานศึกษานั้น ในเบื้องต้นพบว่าในจำนวนสถานศึกษาในระดับประถม หนึ่งถึงหก จำนวน สิบเอ็ด โรงเรียน และระดับมัธยมศึกษา ห้า โรงเรียนนั้น ไม่มีการแพร่ระบาด ส่วนโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาจำนวน สาม โรงเรียน และโรงเรียนในสังกัดกรมสามัญศึกษาจำนวน หนึ่ง โรงเรียน พบว่ามีนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอยู่บ้าง ซึ่งทางสถานีตำรวจภูธรเหมืองจี้มิได้นิ่งนอนใจ ได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจไปประจำสถานศึกษาอยู่แล้ว โดยให้มีหน้าที่ประสานกับผู้บริหารของสถานศึกษา และอาจารย์ฝ่ายปกครองคอยสังเกต ติดตามพฤติกรรมของกลุ่มนักเรียนที่มีความเสี่ยงอยู่อย่างต่อเนื่อง ในเบื้องต้นไม่พบว่ามีนักเรียนคนใดติดยาเสพติด ผู้บังคับบัญชาตรวจเยี่ยม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พลตำรวจโทสมคิดบุญถนอม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พร้อมคณะ และพลตำรวจตรีชำนาญรวดเร็ว ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนพร้อมคณะ ได้เดินทางมาเปิดที่ทำการใหม่ พร้อมทั้งตรวจเยี่ยมพบปะข้าราชการตำรวจ ให้โอวาทแก่ข้าราชการสถานีตำรวจภูธรเหมืองจี้ การฝึกวิชาทหาร ยุทธวิธีการควบคุมฝูงชน การตรวจค้น และการอบรมข้าราชการตำรวจในปกครอง สถานีตำรวจภูธรเหมืองจี้ ได้มีการประชุมเพื่ออบรมจริยธรรม เสริมสร้างวินัยให้กับข้าราชการตำรวจเป็นประจำทุกวันอังคาร และทำการฝึกวิชาทหารสำหรับตำรวจ ตลอดจนยุทธวิธีการควบคุมฝูงชน การตรวจค้น และอื่นๆอีกมากมาย เป็นประจำทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ได้กำหนดไว้ทุกขั้นตอน สถานีตำรวจภูธรเหมืองจี้ได้ทำการฝึกระเบียบแบบแผนและยุทธวิธีตำรวจ การออกกำลังกายให้ตำรวจในสังกัดอย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะได้ออกปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามนโยบายระเบียบแบบแผนของตำรวจภูธรภาค ห้า และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ การปกครองส่วนท้องถิ่น แยกเป็นเทศบาลสองแห่งได้แก่ เทศบาลตำบลบ้านแป้น และเทศบาลตำบลเหมืองจี้ และองค์การบริหารส่วนตำบลสามแห่งได้แก่ อบต.บ้านแป้น อบต.หนองหนาม และอบต.ป่าสัก อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ปัญหาข้อขัดข้อง เนื่องจากสภาพพื้นที่รับผิดชอบนั้น มีพื้นที่อยู่ในความดูแลจำนวน สี่ ตำบล สี่สิบเก้า หมู่บ้าน และมีชุมชนหนาแน่นเกิดขึ้นตามความเจริญของสังคมเมือง โดยเฉพาะตำบลป่าสักนั้น มีเขตติดต่อกับอำเภอเมืองลำพูน และมีโรงงานในเครือสหพัฒน์จำนวน เก้า โรงงานอยู่ในพื้นที่ มีคนงานทั้งในพื้นที่นอกพื้นที่ ประชากรแฝงจำนวนมาก ทำให้ก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมมากขึ้นเป็นเงาตามตัว แต่ว่ากำลังตำรวจพร้อมวัสดุอุปกรณ์ในการปฏิบัติงานยังคงอยู่เช่นเดิม ซ้ำยังชำรุดทรุดโทรมตามอายุการใช้งาน ดังนั้นจึงมีความต้องการกำลังพล ยานพาหนะ และวัสดุครุภัณฑ์เพิ่ม เพื่อให้การปฏิบัติงานได้คล่องตัว และรวดเร็วต่อการบริการประชาชน ความต้องการ หนึ่ง ต้องการบ้านพักของข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรและชั้นประทวน ปัจจุบันบ้านพักของข้าราชการตำรวจชั้นประทวนเป็นเรือนแถวจำนวนหนึ่งหลังสิบคูหา บ้านพักของข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรยังไม่มี สอง ต้องการกำลังพลเพิ่มเติมเพื่อให้เพียงพอต่อการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างคล่องตัวต่อการบริการประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ปัจจุบันมีข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตร เก้า นาย ชั้นประทวน ห้าสิบสาม นาย มีประชากรในเขตพื้นที่รับผิดชอบรวมทั้งสิ้นประมาณ สามหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ คน คิดเฉลี่ยข้าราชการตำรวจหนึ่งนาย ต้องรับผิดชอบต่อประชากรจำนวน ห้าร้อยสามสิบหก คน สาม ต้องการยานพาหนะพร้อมด้วยวัสดุเชื้อเพลิงเพิ่มเติมเพื่อให้เพียงพอต่อการปฏิบัติงาน ปัจจุบันมีรถยนต์สายตรวจ สาม คัน รถจักรยานยนต์ เจ็ด คัน และรถยนต์ตู้ หนึ่ง คัน จากปัญหาข้อขัดข้องดังกล่าว ทางสถานีตำรวจภูธรตำบลเหมืองจี้ ยังพอสามารถแก้ไขปัญหาได้ และมีขีดความสามารถในการแก้ไขปัญหาได้